เรามาดูวิธีการ test แรงดันสำหรับตัววาล์ว หลังจาก เอาวาล์ว มาประกบ clamp แล้ว เราจะสู่ขั้นตอนการ test วาล์ว control valve จำเป็นต้องมีลมในการเปิด เพราะฉะนั้นจุดนี้จะมีลมสำหรับเปิดวาล์ว ครับ เราก็เปิดวาล์ว เปิดวาล์วเต็ม จากนั้น เราก็จะ feed น้ำ ผ่านตัววาล์ว จากแผนผังตัวนี้ก็คือ วาล์วตัวนี้สำหรับ feed น้ำ วาล์วตัวนี้สำหรับ แรงดันสูง วาล์วตัวนี้สำหรับ drain ทิ้งวาล์วตัวนี้สำหรับการ test leak test เราก็ขั้นตอนการ feed น้ำ เปิดวาล์ว เปิดวาล์ว ตอนนี้ ปั๊ม ก็จะ feed วาล์ว feed น้ำ เราก็จะเปิดวาล์วตัวแรก โอเค เปิดวาล์ว หลังจากที่ผ่านตัว control valve แล้ว ปิดตัวแรก เราก็จะมาสังเกตว่า ลมที่อยู่ในท่อ หรือที่อยู่ในวาล์วไม่มี เราก็เริ่มทำการหรี่ โอเคเราจะเห็นว่าไม่มีลม ในน้ำแล้ว การ test แรงดันเรามาดูว่าวาล์วเป็นคลาสไหนอันนี้คือวาล์ว PN16 สำหรับการ test เราก็จะ test อยู่ที่ 24 บาร์คือ 1.5 เท่า วิธีการ test ก่อนอื่นเรา feed น้ำเสร็จ เราปิดวาล์ว feed วาล์วทุกตัวจะต้องปิดนะครับ แล้วเราก็จะมาดูชุดของตัวที่ทำ hydrostatic test ฮะ เราก็จะมาเปิด วาล์วของ hydrostatic ปรับแรงดันขึ้น โอเค ตอนนี้แรงดันเริ่มมา เปิดวาล์วชุดนี้ เพื่อสำหรับการ test เป้าหมายของเราคืออยู่ที่ 24 บาร์ ครับตอนนี้ก็ เราปรับมาแล้ว ได้แรงดันอยู่ที่ 24 บาร์ ปั๊มค่อนข้างเร็วนะครับ จากนั้นเราก็ hold pressure ไว้ที่ ประมาณสัก 5 นาทีสำหรับในการ test control valve หลังจากได้แรงดันที่เรา test แล้ว เราก็จะมาปิด วาล์วชุดนี้ pressure ที่อยู่หลัง การ test สามารถดูได้จาก pressure gauge ตัวนี้ หลังจาก 5 นาทีแล้ว เป็นการเสร็จสิ้นการ test เราก็จะมาเปิดวาล์ว drain น้ำ วาล์ว drain จะอยู่ทางด้านล่าง drain น้ำทิ้ง โอเค ชุดนี้แล้วก็วาล์ว drain ตัวนี้ ครับ แรงดันในวาล์วทั้งหมดก็จะถูกระบายทิ้งหมด เป็นการสิ้นสุดการ test วาล์วหลังจากนั้นเราก็จะเอาวาล์วออก หลังจากการ test เสร็จเราวิธีการเอาวาล์วออกจากเครื่อง clamp เอาสายลมออกก่อน โอเค ปิดวาล์ว หมุน clamp ออก ยกวาล์วออก ครับ เท่านี้ก็เป็นการสิ้นสุดการ test วาล์ว